ไม่ไหวเอะ <laughs> นอกจริงว่ะ บอยเฟรน What the hell What เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จู่ๆกูเปลี่ยนแนว โอเคฮะตอนนี้เรียกได้ว่าเป็นเวลาที่ค่อนข้างที่จะดึกแล้วเนาะแล้วก็ คุณลืมอัดคลิปยึดเป็ด <laughs> วันจันทร์เลยไม่มีคลิปลงเลยโอเคเอาเป็นว่าวันนี้ เรามาอัดกันในรอบดึกกันแล้วกันเนาะจะได้มีพรุ่งนี้จะได้มีคลิปลง โอเคฮะแกสวัสดีฮะวันนี้ผมอาจจะพูดเสียงเบาๆนิดนึงหรือว่าไม่ได้ใส่ energy นิดนึงนะเพราะว่ามันดึกมากแล้วก็ไม่อยากจะทำเสียงดังฮะวันนี้เราอยู่ในวันหนึ่งที่ผมไปเจอมาแล้วก็เฮ้ยเชี่ยอีกแล้วว่ะมันแซมเอนจินอีกแล้วว่ะหลังจากที่เมื่อวันก่อนเนี่ยเราได้เล่น mod ของ Fangirl เซน หลังจากที่คลิปก่อนเนี่ยเราได้เล่น mod ของ fangirl ไปใช่ไหมครับก็คือเป็น fangirl ของบอยเฟรนที่มีชื่อว่า People Beeple ซึ่งคราวนี้ก็ ถามเดิมเลยฮะช่วงนี้บอยเฟรนเนื้อหอมเนาะไม่รู้ว่าไปทำอะไรมาคราวนี้เป็น mod ที่มีชื่อว่า Fangirl Frenzy ใช่ไหม Frenzy ใช่ไหม vs Lexi กว่าถูกไหมเนี่ยมันจะประมาณว่าคลั่งไคล้อย่างนี้หรอมันก็ควรจะเป็นอย่างนั้นเลยเนาะมีชื่อว่า Lexi เนี่ยซึ่งคราวนี้จะออกมาเป็น tomboy ของจริงนะคือผมก็ไม่รู้ว่ามันคือยังไงแต่ว่าดีไซน์ของลายเส้นเนี่ยผมมองว่ามันเป็นแบบประมาณแบบเป็นสาวแบบที่ผมสั้นอ่ะผมสั้น คราวนี้เรามาดูกันว่า Frenzy เนี่ยจะเป็นยังไงฮะเขาจะเดือดได้แบบของอันก่อนด้วยเพราะว่าอันก่อนเนี่ยถึงมันจะดูแปลกๆนิดนึงแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันลายเส้นมันดูดีนะแล้วก็มีพวก story อะไรที่มันแบบเราดูเข้าใจง่ายอ่ะแล้วก็แบบตัวละครมันน่ารักด้วยคราวนี้เป็น Frenzy ที่ผมเอาพูดตามตรงเลยคือผมไม่ค่อยชอบดีไซน์เท่าไหร่ดีไซน์มันดูเฉยๆมากเลยอ่ะมันดูแบบเฉยๆอ่ะซึ่งเรามาดูกันก่อนว่าวันนี้มีอะไรกันฮะก็อันแรกเลยคือ มีทั้งหมด1 week แต่เต็มด้วยกันมีทั้งหมด3เพลงแล้วก็มีเพลงโบนัสด้วย2อันใน free play แล้วก็มีโน้ตแบบพิเศษด้วยนะ แบบโน้ตตัวกดพิเศษแล้วก็มี full animation cutscene ก็คือจะมี cutscene แบบเป็น full เลยเต็มเลยแล้วก็มีเรื่องราว story dialogue ด้วยโอ้ เพราะงั้นเราเข้าไปดูดีกว่าฮะว่ามันเป็นไง มาดูกันซิว่า Lexi จะทำให้เราถูกใจหรือเปล่าฮะใน mod ของ Fangirl ว่าเอง <laughs> ช่วงนี้นี่มาถี่นะอีกสักหน่อยนี่ออกมาอีกปะเนี่ย Fangirl บอยเฟรมมันจะเนื้อหอมเกินไปแล้ว มีทั้งหมด1 week ด้วยกันนะแต่เหมือนกับว่ามันจะมีเพียงวันละด้วย2เพลง2อัน ปะเราไปดูกันดีกว่าผมว่าจะไม่ค่อยใส่ energy นิดนึงนะอย่างที่บอกไปเลยคือมันเสียงดังแล้วก็อาจจะรบกวนชาวบ้านด้วยเพราะว่ามันดึกแล้ว อาจจะมาเป็นแนวชิวๆสบายๆซะมากกว่า วันนี้เรามีสิ่งอะไรต่างๆมากมายนะแล้วก็ ฮะ nobody even stone a chance to assist you แล้วก็ไม่มีใครเลยที่จะได้มีโอกาสมาจัดการในเล่า แล้วก่อนนะว่าทำไมในเรื่องมันต้องเป็นแบบกระดาษอย่างนี้ด้วยวะเนี่ย นายพูดถูกนะหมายความว่าไง นี่เริ่มไม่รู้เรื่องแล้วฮะ ใช่ ฉันพร้อมที่จะ crash early tonight ฉันพร้อมแล้วสำหรับคืนนี้อะฮะ แล้วก็ฉันคิดว่าฉันน่าจะ ได้นอนอย่างฝันดีนะอะไรประมาณนี้ แล้วก็หวังว่าจะไม่มีใครมาขัดจังหวะเราในระหว่างทางเดินกลับบ้านนะ เพราะว่านี่มันก็ใกล้ถึงบ้านแล้วด้วย <laughs> คือบทพูดออกมาอย่างนี้แต่คนดูดีฮะตรงหน้าตรงฉากนี่คือตัวละครมันโผล่มาแล้วอะหรือว่ายังไงวะหรือว่าจอบั๊กหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่ามันมีขอบดำๆออกมาด้วยข้างขวา ใช่ มันไม่น่าจะมีอะไรที่มันอันตรายจากตรงนี้นะ คิดว่า จริงเหรอ เอ้ยเดี๋ยวก่อนนะนั่นใครวะน่ะอ้าว ยังไม่ทันขาดคำเลยว้าวเธอมาแล้ววะ โอ้ my god โอ้พระเจ้า โอเค <laughs> บ้าเอ้ยไปช่างมันเถอะ บอยเฟรนนั่นมันคุณจริงเหรอเนี่ยฮะ ผมอาจจะไม่แอปเสียงเท่าไหร่นะฮะ นี่ฉันรู้จักเธอหรือเปล่าเนี่ยฮะ จริงๆก็ไม่หรอก <laughs> What แต่ว่าตอนนี้รู้จักแล้วล่ะ ฉันหวังว่าจะได้เจอคุณมาตลอดเวลาเลยนะเนี่ย โอเค เอาแล้วก่อนนะ แล้วเธอเข้าใจฉันได้ไงเนี่ยเขามงมันพูดว่าไงวะ มันหมายความว่าไงวะเนี่ยกูเริ่มงงแล้ว คือตอนนี้บอยเฟรนพูดภาษาบิบับอยู่แล้วแต่ว่าแบบ คือมันแปล translate ให้เราอะไรประมาณนี้เหรอ โอ้ใช่คนจะคิดดังเกินไปเสียแล้วเนี่ยฮะแล้วก็มา <laughs> กูวัด ฮะคือมึงคิดเหรอเมื่อกี้นี่เป็นการคิดเหรอ ก็ไม่รู้เนาะแล้วคิดดังไปจนเธอได้ยินเหรอเนี่ย โอเค แน่นอนว่าฉันได้ยินอ่ะนะ What the hell คุณไม่คิดจริงๆเหรอว่าฉันจะไม่รู้ ภาษาของคุณนะบอยเฟนอือหืออ๋อหรือว่าเธอฟังภาษาบอยเฟนรู้เรื่องเหรอไอ้บีบ๊อบอะไรประมาณเนี้ย เออฉันไม่รู้เลยเนี่ยแล้วเธอฟังออกได้ไงอือหือ แล้วฉันไม่รู้ด้วยว่าเธอเป็นใครเนี่ย ฉันชื่อว่า Lexi นะฉันเป็นแฟนตัวยงของคุณเลยแหละโอเคถ้าใครไม่เชื่อแล้วก็ลองไปถามคนที่อยู่ในกลุ่มของ unofficial boyfriend fan page แล้วว่าเขาจะบอกนายเองว่าฉันเนี่ยเป็นแฟนคลับตัวยงขนาดไหน แฟนคลับตัวยงงั้นเหรอฉันไม่รู้มาก่อนเลยเนี่ยว่าบอยเฟรนมีแฟนคลับด้วยเนี่ยหรือว่าแฟนเพจอะนะ <laughs> อ๋ออันนี้คือมันไม่มีเรื่องราวที่มันต่อเนื่องกับไอ้ sky นี่หว่าอันนี้คือมันแบบเป็นแบบ original เลยไม่มีใครมาเกี่ยวข้องด้วยแน่นอนสิว่าเขามีแฟนคลับนะเขาเป็น คนที่จัดการครอบครัวของเธอได้นะแบบพ่อแม่อะไรประมาณนี้พวกเขาเด็ก โหดมากเลยไม่พอจัดการได้โอเค นั่นมันมากพอแล้วที่ทำให้ใครบางคนเนี่ยรู้สึกว่าชื่นชอบเขาไงเล่า เออจริงเหรอเนี่ยฮะ นี่ฉันจัดการเดเลสได้แล้วก็อ๋อเฮ้ยเอ๋นะ I thought the Dearest was a cake walk what the fuck เออเดี๋ยวมือชนไหมโทษทีฮะถ้าคิดจะแค่คิดว่าไอเดียเลสมันเป็นแค่คนปกติเฉยๆธรรมดาเฉยๆ จริงๆมันก็แค่นั้นแหละแต่ว่าคุณเนี่ยมีความสามารถมากเลยในการร้องเพลงอะนะคุณทำให้ฉายแสงมากเลยแหละในการที่จะDeadline of Net เชี่ยอะไรวะ มันมีคนมากมายแหละที่เห็นในความสามารถของคุณนะฮะในสิ่งที่คุณทำ แล้วก็ใช้เป็นคนเป็นหนึ่งในนั้น โอ้โหเนื้อเรื่องไม่ยาวจัด คือมีมั่วบ้างไม่มั่วบ้างนะครับที่ผมอ่านเมื่อกี้นี่ก็ลองแปลดูกันด้วยกันจะได้ฝึกภาษาด้วยนะใช่แล้วก็หมวกของนาหมวกของเธอผมของเธอแล้วก็ชุดเนี่ยมันก็ทำให้ฉันที่จะเข้าใจแล้วว่ามันเกิดอะไรขึ้นโอเค นี่มันจะต้องมีการเหน็บแนมหรือว่าแบบเสียสีหรือเปล่าวะเนี่ยเพราะว่าฉันก็ไม่ค่อยเก่งเรื่องนั้นเท่าไหร่อะนะวัด แต่ว่ามันก็โอเคนะ แล้วยังไงล่ะเธออยากจะให้ฉันร้องเพลงหรืออะไรสักอย่างได้ไงหรือว่าถ่ายรูปดีล่ะฮะ งั้นก็ ฉันหวังว่าถ้าเกิดว่าเราอยากจะร้องเพลงด้วยกันได้ไหม ไม่ได้นะฉัน เพิ่งร้องเพลงไป <laughs> ไอ้วิตูรี่ก็อด เพิ่งร้องเพลงกับพระเจ้า ฉันกำลังเหนื่อยมากเลยตอนนี้ โอ้ไม่เอานะบอยเฟนเธอดูห่วงอย่างเรื่องนายมากเลยนะเธอคุณสนใจมากเลยนายมากเลยนะ แค่สักเพลงหนึ่งคงไม่เป็นไรหรอกใช่ไหม ก็ได้ก็ได้ <laughs> แต่ว่าแค่เพลงเดียวนะ girlfriend โอเคไหม โอ้เยี่ยมมากเลยฉันจะว่าฉันจะทำให้เพลงนี้เนี่ยไม่ เหมาะสมกับเวลาคุณที่เสียคุณที่เวลาคุณเสียไปแน่นอนอะไรประมาณนี้จะไม่ให้คุณเสียเวลา โหเนื้อเรื่องมันยาวจัดแต่จริงผมรู้สึกว่าเรื่องเมื่อกี้นี่มันจะ skip ก็ได้นะแต่ว่าก็แหละมันก็มีส่วนหลายๆเรื่องอยู่ เพลงมา ใช้ได้อยู่แต่ว่าอย่างที่บอกไปดีไซน์ตัวละครมันดูเนิบๆไปนิดนึงอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันสามารถวาดให้มันดูน่าสนใจมากกว่านี้ได้นะอย่างไอตัวของอันก่อนที่มันเป็นบีเพิลอ่ะอันนั้นดูลายเส้นน่าสนใจมากมันเป็นเอกลักษณ์อ่ะแต่ว่าอันนี้มันก็ดูเป็นแนวปกติที่เราสามารถเห็นได้ในพวก mod นะ ผมเลยรู้สึกว่า mod อินดี้บางตัวนี่คือแบบลายเส้นมันดูเป็นเอกลักษณ์มากกว่านี้อีก โอ้เพลงใช้ได้เพลงใช้ได้ fangirl ของบอยเฟรนนี่คือมันต้องแบบมีเสียงร้องที่ใกล้เคียงกับบอยเฟรนหมดเลยใช่ไหมเนี่ย skill การร้องแม่งเทพมาก มัน <laughs> ฟังไปฟังมามันเหมือนเป็นเพลงเปิดอนิเมะอะไรทุกอย่างเลยฮะมันคล้ายๆกันไม่คล้ายมากเลย มันดูเป็นแนวนั้นมากเลย อ๋อตรงเสื้อมันเป็นโลโก้ของเกมด้วยว่ะมันเป็นโลโก้คล้ายๆแบบไอ้นี่เกมในบานาน่าไอ้ในนิวกราว เป็นโลโก้สไตล์เก่าเลยแบบเป็นสีประมาณนี้ด้วยดูดีดูดี นี่บอยเฟรนนี่แฟนเพจด้วยนะฮะ ถ้าเราค้นไปในเฟซบุ๊กเนี่ยอาจจะเจอก็ได้เนี่ย <laughs> บอยเฟรน fangirl แฟนเพจ <laughs> โอ้ย บอลจะพูดพลาดไป19 ครั้งเลย เพลงแรกจบไปเลยฮะโอเคกลับมาเรื่องแรกกันต่อ บอยเฟรนมันดูโทรมจังวะ นั่นมันสุดยอดมากเลย ผมว่าเธอจะชอบแล้วกันนะเพราะว่าตอนนี้ฉันโคตรเหนื่อยเลยว่ะ <coughs> มันก็สนุกดีนะตอนท้ายนะแต่ว่าฉันกับ girlfriend เนี่ยจะต้องกลับบ้านไปนอนได้แล้วดูสภาพกูดิ ดังนั้นก็ขอให้โชคดีนะเล็กซี่เราไว้เจอกันนะโอเค เดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งไป <laughs> ฉัน เตรียมเพลง2เอาไว้ร้องแล้วนะอ้าว ฉันโทษทีนะเล็กซี่แต่ว่าฉันไม่คิดว่าฉันจะสามารถร้องเพลงต่อได้แล้วนะตอนนี้ ฉันคงไม่มีสมาธิไปโฟกัสกับอีกโน้ตหนึ่งนั่นแหละอีกนั่นแหละ ไม่เอานะ ฉันใช้เวลามากเลยนะที่จะแต่งเพลงนี้ขึ้นมาเนี่ย แล้ว ถ้าปล่อยให้มันผ่านไปเลยเนี่ยมันก็จะสูญเปล่าเอานะ นี่เธอพยายามที่จะtripping us right now นี่เธอพยายามที่จะยื้อเราไว้ใช่ไหมเนี่ย อะไรนะไม่แน่นอนไม่แน่นอนไม่ใช่อย่างนั้นหรอก เออ โอเคงั้นก็ได้ฉันแค่อยากจะอยู่กับพวกคุณนานมากขึ้นแค่นั้นเองอะ ใช่โอเคอย่างน้อยเธอก็ ยอมรับอะนะ งั้นก็ได้นะแต่ว่าขอให้เป็นอันสั้นๆแล้วกันนะเพลงนี้ <laughs> มอยฟิลดูหน้าโทรมจัดเลยอะ ฉันเริ่มที่จะเห็นดวงดาวบนท้องฟ้าอะตอนนี้ฉันรู้สึกเหมือนกับว่าฉันจะสลบลงไปไหนที่ไหนก็ได้ในตอนนี้โอเค ขอแค่2 นาทีพอนะทำไปไหนก็ไม่ต้องร้องโอเคได้ฉันเยี่ยมมากเลยฉันว่าคุณจะสนุกกับเพลงนี้นะเพราะว่าฉันจะตั้งใจทำมากมากเลยแหละโอเคคุณเริ่มนี่นะ ฮะ Ghost Note ก็คือเราไม่ต้องกดใช่ไหม โอเค มันง่ายๆดีฮะง่ายๆดีง่ายๆดีไม่ต้องแบบคิดมาก เป็นโน้ตที่อาจจะไม่รุนแรงมากหรอกแค่กดก็จะเลื่อนนิดหน่อยก็ได้นะแล้วก็มันน่าจะดูง่ายเลยนะ เพราะว่าสีมันต่างจากไอ้โน้ตหลักที่มันเป็นของอันนั้นมากเลย คือมันต่างไปเลยอ่ะอันซ้ายก็เป็นชมพูใช่ไหมแต่ว่ามันจะต่างไปเลย ไอ้สีที่มันเป็นโน้ตแบบจางๆกับโน้ตที่มันเข้มๆเพราะงั้นเราจะสังเกตเห็นได้ค่อนข้างที่จะชัดนะก็ถือว่าไม่ใช่ mod ที่ยากเกินไปนะ ความเร็วก็ถือว่าช้ามากเลยนี่สำหรับ hard นี่คือแบบปกติมากถือว่าเล่นได้ทุกเพศทุกวัยฮะใครอยากลองมาเล่นดูก็ได้นะฮะลองมาเล่นดูได้ บอยเฟนสภาพมันแบบ จัดเลย โอ้ยเผลอกดอ้าว ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเนี่ยเดี๋ยวนะหมายความว่าไงวะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวนะกดแล้วมันก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่นาหมายความว่าไง น่ะ น่ะ น่ะไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอ้า เราก็กดใช่มันหมดเลยดิ <laughs> อ๋อพอกดแล้วมันจะนับเป็นไอ้นี่พลาด อ๋อโอ้โห งั้นก็ไม่เป็นไรนี่หว่าถือว่าเล่นได้เลยนึกว่ากดแล้วมันจะเลื่อนรถซะหน่อยไม่ใช่เว้ย ถ้ากดแล้วมันจะนับเป็นแค่สกอร์พลาดเฉยๆคืออาจจะยากสำหรับคนที่จะทำ combo แล้วจะคงไม่ยากหรอกคนที่ทำ combo คงกดได้อยู่แล้ว เอ้ยเดี๋ยวโอเคคุณเริ่มตาลายแล้วตอนนี้ โหมาเยอะจัด <laughs> วิ่งมาเราตอนมืดเลยเหรอเนี่ยมืดจริง ไม่ไหวเอะ <laughs> นอกจริงว่ะ อ๋อ โอ้ boyfriend What the hell What เฮ้ย มันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย จู่ๆกูเปลี่ยนแนวกูเปลี่ยนพูดเสียงดังชิบหายแล้ว เฮ้ย นี่มันแก๊งเด็กเพื่อนบ้าน เฮ้ย เฮ้ย <laughs> เฮ้ยเปลี่ยนแนว What the hell ผู้ชายเป็นใครโอ้โหอ๋อไม่เป็น fangirl ที่มันอยู่ในแฟนเพจใช่ไหม คือมันกะจะรั้งเราไว้โอ้โหนี่กูนอนจนถึงเช้าเลยเหรอเนี่ยแล้ว girlfriend หายไปไหน <laughs> มันกลายเป็นแนว horror แล้วเหรอเนี่ยไอ้เชี่ย นี่ฉันอยู่ไหนวะเนี่ย เซอร์ไพรส์ ว้าว ฮะนั่นมันเธอหมายความว่าไงหมายความว่าเซอร์ไพรส์หมายความว่าไงเนี่ย ดูรอบๆสิ นี่มันเป็นแฟนคลับจากunofficial แฟน unofficial นี่กูเกลียดมากเลย boyfriend fan community นะพวกเขาเนี่ยตื่นเต้นมากเลยนะ ตอนที่คุณกำลังนอนหลับอยู่เนี่ยอ๋อไซวอล์กวีอ๋อพวกเราเนี่ยก็ได้เผยตัวเข้ามาได้ก็เข้ามาเตรียมตัวต้อนรับคุณไงเล่า ตอนนี้ทุกคนก็ได้เจอคุณแล้ว โอ้ หมายความว่าไงนะเธอ สลาวดี้ surrounded me in the fangirl นี่เธอจับฉันมาเจอพวกนี้เหรอเนี่ยโอเค ใช่แล้วมันไม่เจ๋งได้ไงน่ะ เจ๋งงั้นเหรอ แค่คนเดียวก็จะบ้าพอแล้วนี่มัน <laughs> ฉันจะให้กลับบ้านเฉยๆตอนนี้เนี่ยพวกเธอก็ห้อมล้อมฉันเต็มไปหมดเลยโอเค ฉันเผลอหลับไปที่ที่มันเย็นๆเพราะว่าเธอเนี่ย stop me in my track ฮะก็คือกู สลบไป on the cool ฉันไม่คิด ฉันไม่คิดเลยว่าคุณจะรู้สึกไปทางแบบนั้นมากกว่าคืออะไรวะเนี่ยเฮียมุกเหรอมึงเล่นมุกกันเหรอ เดี๋ยวก่อนนะแล้วพวกเธอทำอะไรกับแฟนของฉันเนี่ย เธอไปไหนวะเนี่ยเวนคราวซันฟิงซันฟิง คราวซันฟิงงั้นเหรอนั่นมันไม่ใช่ความตั้งใจของเธอแน่นอน Girlfriend เนี่ยไก่การที่มีผู้คนมากมายputting their hand all over her What นั่นมันคือของฉันคนเดียวนะโว้ย ฟังนะฉันไม่รู้ว่าคุณเอาเกิดอะไรขึ้นกับเธอนะแล้วก็เธอเนี่ยคงจะหลงทางอยู่แถวนี้แหละแต่ว่าเธอคงไม่ไปไหนไกลหรอกโอเค ฉันคิดว่าฉันแค่พยายามทำสิ่งที่มันดีสำหรับคุณที่เพื่อให้คุณเนี่ยได้เจอคนที่พวกเขาเนี่ยแคร์สำหรับคุณไงเล่า มึงบ้าหรือเปล่า <laughs> เอาปล่อยเรื่องจุกจิกไว้ก่อนเลยกันนะเล็กซี่ตอนนี้เราช่วยพูดถึงเรื่องที่ girlfriend หายไปไหนหน่อยได้ไหมโอเค แล้วว่าในเวลาเดียวกันเนี่ยฉันก็อยากที่จะsay we about duel for song โอเคคือมึงจะร้องเพลงสามแล้วใช่ไหมโอเคขอบคุณมากเลยรีบเข้าเรื่องกันได้ดีกว่ามึงอย่าออกนอกเรื่องเยอะมากนะโอเคไหมแต่ว่าฉันเตรียมมาแค่2เพลงนะ โอ้ไม่ต้องห่วงนะฉันจะเริ่มเพลงนี้เองว้าวบอยเฟรนมึงเดือดเลยว่ะดูหน้าดิอี อะไรวะเนี่ย Range notes range notes deal damage and increase the score speed เฮ้ยอะไรอ่ะมีโน้ตพิเศษด้วย อ้าวกดไม่ทัน เฮ้ยห้ามกดเหรอคือห้ามกดโอเคโอเคโอเค โอ้โห เฮ้ย girlfriend ได้ไง กูเพิ่งเจอ girlfriend อ๋อคือไอ้โน้ตที่มันเป็น range ก็คือถ้าเรากดแล้วเนี่ยเราจะเลื่อนรถแล้วก็ speed ไอ้โน้ตมันจะเร็วขึ้นก็ว่าอยู่ทำไมเมื่อกี้โน้ตมันเร็วจังเลยวะ โอ้โหนี่มันคือแฟนคลับของบอยเฟรนทั้งหมดเลยเนี่ยไม่เห็น sky เลยฮะ อ๋อนี่คือความเร็วปกติของมันจะเป็นอย่างนี้เมื่อกี้มันเร็วจัดเลย girlfriend ไปไหนวะน่ะ โอ้ยโอ้โหไม่มันจะมีหมดไหมเนี่ยหรือมันจะเป็นอย่างนี้ไปตลอดเลยเหรอไอเชี่ยไอเชี่ยความเร็วคูณ3เท่า โอ้โห4เท่าอ้าวโอ้มันมีหายว่ะมันมีหายโอเคมีกาเซโร่ด้วยถ้าดูดีๆกาเซโร่เป็นผีเลยคนไม่ยังตกใจกาเซโร่อ่ะคนดูดิ โอ้โหอุ้ยอุ้ยความเร็วคูณ3เท่า โอ้โหเร็วจัด และเพลงยาวด้วย ผมลองมองดูดีแล้วเหมือนจะไม่มี sky แล้วก็ตัวละครอื่นๆที่มันเป็นในแนวของ fangirl เนาะ หรือว่ามีแต่กูไม่เห็นวะเนี่ย อาจจะไม่มีแหละ เอาอีกแล้วไม่ range mode ฟังดูเท่นะแต่ว่ากดจริงแม่งอุบาทจัด มันฟังดูควรจะเป็นโน้ตที่สนับสนุนเรามากกว่าคือพอเรากดเราจะได้แบบอะไรต่างๆมาประมาณนี้แต่ว่านี่คือยิ่งกดมันยิ่งทำร้ายตัวเองแต่เดี๋ยว เอากาแฟกูลงมานะเว้ยใครอนุญาตให้มึงไปจับ โยนขนาดนั้นวะนี่ไม่ใช่คอนเสิร์ตนะเว้ยที่มันจะ อุ้มใครไปก็ได้ เชี่ยเชี่ยเชี่ยโอ้โห โอ้โห ไม่หยุดไม่มีหยุดโอ้ยตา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 ย จบไปแล้วผมเป็นสุดท้ายนะแต่ว่าอันนี้คือเธอก็ดูเหมือนรู้สึกผิดนะคือรู้สึกเหมือนกับว่าตัวเองแบบทำในสิ่งที่ถูกแต่ว่ามันก็ไม่ถูกสำหรับคนอื่นนะคือแบบเธอแบบหลงผิดนั่นแหละ เข้าใจผิดคิดว่ามันจะดีสำหรับเขาแต่ว่าจริงๆแล้วมันไม่ดีเลยแล้วก็เมื่อกี้นี่มันมีเสียงโน้ตเป็นเนื้อเรื่องขึ้นแต่กูไม่ได้เห็นเนื้อเรื่องเชี่ยเลยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ยบั๊กใช่ไหมเกมบั๊กใช่ไหมบอกกูที What อันนี้คือเราแบบบทใบ้เหรอ โอเคคราวนี้จะลองไปเกตเธอแล้วเธออยู่ได้แล้วนะอะไรวะเนี่ย มั่วนี่ไม่ได้ What the fuck ฮะ แม่งยาวด้วย เมื่อกี้ผมแบบ ซอยยิกอะถ้าอ่านจริงน่าจะประมาณ5 นาทีอะ แล้วมันเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วมันก็ค้างไปเลย What แล้วกูไม่ได้อ่านเนื้อเรื่องที่แม่งเหมือนโคตรยาวมากเลยนะคือเมื่อกี้กู skip รัวๆยังใช้เวลามาเกือบ10 วิเลยอะ ก็เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะไปหนึ่งนะไปหนึ่งนะ โอเคฮะถือว่าจบไปแล้วกันสำหรับ mod นี้เนาะ เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิมันยังเหลือไอ้นี่อยู่มันยังเหลือไอ้เพลงพิเศษอยู่2 อัน โอ้ย เนื้อเรื่องยาวเหยียดมากแล้วก็เอาจริงนะคือความสนุกให้มันสั้นก็ได้นะกูอ่านจนเหนื่อยอ่ะกูอ่านจนแบบเว็บแม่งแบบมึงอ่านเยอะเกินไปแล้วกู refresh ให้มึงแบบไม่อยากจะอ่านต่ออะไรวะโอเคถือว่าจบไปแล้วกันก็ถือว่านั่นแหละฮะ สรุปก็คือสุดท้ายก็ สิ่งที่สาวเล็กซี่ทำเนี่ยก็คือแค่คิดเองเออเองแล้วก็ ทำเพราะแค่คิดว่าทุกคนคงจะชอบแล้วก็ไม่มีปัญหาอะไรแล้วมันสุดท้ายก็บอยเฟรนก็ไม่พอใจกลับบ้านไปส่วนเพื่อนๆที่เป็นแฟนคลับมันก็คงจะไปผิดใจกันผิดคอกันนะฮะว่าทำแบบพลักการโดยที่ไม่บอกเพื่อนก่อนว่ามันจะทำอะไรอะไรประมาณเนี้ย <laughs> โอเคเรื่องคงจบไปแค่นั้นนะฮะโอเคคราวนี้แล้วก็มาดูเพลงวันนั้นกันดีกว่า2 เพลงให้มันจบไปเนาะไปะ อันนี้ไม่มีโหมด hard ฮะ ผมจะไม่พูดเลยนะฮะผมจะแค่เล่นเพลงเฉยๆเนาะ
3, 2, 1, go!
ทำไมต้องเป็นไอ้นี่ด้วยนี่กูออกอะไรได้กันไอ้เชี่ยกูไม่เอาแล้ว
3, 2, 1, go!
อย่าเลย โอเคโอเคยังดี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  กูนึกว่าจะแบบ2เพลงมาแล้วนี่คือมึงจะไปเอาเพลงอื่นจาก mod อื่นมารีมิกเป็นแบบเสียงตัวเองใช่ไหมเนี่ยโอ้โหเพลงเมื่อกี้เป็นของแทงแมนนะถ้าคนที่ไม่รู้เนาะก็คือมันเอาเพลงแทงแมนแล้วก็มารีมิกใส่เสียงของตัวเองอะซึ่งก็ไม่อยากเล่นนะมันของเดิมอะ ถ้าใครอยากไปดูเพลงก็ไปดูในคลิปของพวก mod แทงแมนได้ฮะผมว่ายังไงต้นฉบับก็ต้องจะฟังดูดีมากกว่าแล้วแหละเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยผมฟังแค่แบบไม่กี่วิผมก็รู้สึกว่าโอ้โหเหนื่อยที่จะเล่นเลยอะไรประมาณนี้ ไปไม่เงียบกันดีกว่าฟังเพลงนี้กันดีกว่าฮะ ทำไมว่ากดพลาดบ่อยจังเลยวะเนี่ย <laughs> เมื่อไหร่ว่าตั้งใจไว้อย่างเงี้ยแล้วมันจะไม่พลาดบ่อยเลยเนี่ยโอ้โหพลาดรัวๆเลยไอ้ยิ่งพูดนี่คือยิ่งพลาดเนี่ยโอเคพอแล้วพอแล้ว จบไปแล้วผมเพลงมาแล้วเพลงสุดท้ายเนาะ โอเคถือว่าใช้ได้ฮะเพลงใช้ได้ใช้ได้ ส่วนเรื่องเพลงที่ชอบที่สุดเนี่ยผมน่าจะให้เพลงที่3จากในวีคหลักด้วยกันเพลงที่3มันฟังแบบมันดีอ่ะมันเป็นเพลงที่เล่นมันแล้วก็ฟังก็ดูฟังเพลินๆแบบมันๆด้วยโอเคถือว่าจบเรื่องกันอย่าง mod นี้ฮะเราไปหน้ามันกันดีกว่าก็โอเคสำหรับวันนี้เกม Friday Night Funkin' กับ mod ของ Fangirl Frenzy vs Lexi ขอลาไปก่อนด้วยกันนะฮะเรียกได้ว่าดี mod fangirl mod หนึ่งที่ตอนนี้ก็ กำลังมีกระแสกับเรื่องนี้ที่ออกมานะ mod fangirl ก็รีบทยอยมากันเตอะเยอะเยอะเลยฮะเตอะเตอะเชี่ยเลยวะ แล้วผมก็ขอพูดถึง mod นี้นิดนึงว่าในส่วนตัวเนี่ยผมโดยรวมนะคือผมให้ mod นี้ในแบบที่โอเคค่อนไปทาง แย่หน่อยๆเลยกันทุกอย่างโดยรวมนะคือเพลงเนี่ยมันก็แบบอยู่ในขั้นที่เกณฑ์ที่ปกติสำหรับผมนะแล้วก็ส่วนของภาพเนี่ยก็ถือว่าเกณฑ์ปกติแล้วกันแต่ว่าเนื้อเรื่องนี่คือมันแบบมันยาวเหยียดมากเลยไอ้แบบไอ้ที่เขาบอกนี่คือ full animation cutscene นี่คือมันไม่มี animation cutscene เลยเว้ยมันเป็นแค่แบบ พูดคือเฉยๆ เลยแบบการพูดก็เป็นแบบเป็นกระดาษอย่างเงี้ย ผมก็ไม่รู้แหละอาจจะเขาทำแบบมันเป็นสไตล์ของเขาก็ได้นะ แต่ว่าก็ไม่ใช่ mod ที่แย่นะครับเป็น mod ที่เล่นได้ผมบอกว่าสนุกเลยแต่ก็เทียบกับ mod หลายๆ mod ที่เป็น fangirl ออกมาผมก็ให้ mod นี้ที่ ต่ำสุดเลยกัน อันก่อนยังดูสนุกอยู่นะอันก่อนอ่ะโอเคก็ถือว่าจบแล้วกันฮะสำหรับใครที่อยากเล่นนุ่นเนี่ยก็เล่นได้ในคลิปเลยสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ